สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นปลา 100% ในร้านเจ๊หมวยนะครับนี่ เจ๊หมวยลูกชิ้นปลา 100% นะครับเดี๋ยวจะลองมาสั่งชิมนะครับเดี๋ยวมาหาแม่ค้าก่อนสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หมวยใช่ไหมชื่อร้าน
ใช่ค่ะใช่
เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา 100% เลยแหละครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาลองชิมอันนี้เลยครับลูกชิ้นปลา
ใช่ค่ะ
นี่นะครับลูกชิ้นปลาผมเอาเส้นหมี่น้ำเนาะ
เส้นหมี่น้ำใส่ถั่วงอกเนาะ
เส้นหมี่น้ำใส่ถั่วงอกเอาลูกชิ้น
กลมนะคะใช่
กลมอย่างเดียวนะ โอเคสั่งแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ แล้วก๋วยเตี๋ยวผมก็มาแล้วนะครับเส้นหมี่น้ำซึ่ง โอ้โหน่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ลูกชิ้น น่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับลูกชิ้นปลาโอ้โห น่าทานจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้น่าทานมากครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ๊หมวยนะครับข้างๆโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ถนน226นะครับขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับจากห้างโลตัสนะครับ โอ้คุณผู้ชม พี่น้องครับลูกชิ้นปลาครับ ลูกชิ้นปลาทำเองเลยนะครับร้านเจ๊หมวยเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมว่าจะอร่อยแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมจะอร่อยเด็ดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมสั่งมานะครับเป็นเส้นหมี่น้ำนะครับเดี๋ยวจะมาชิมน้ำซุปกัน น้ำซุปเยี่ยมเลย ทีนี้ลูกชิ้นปลานะครับ โอ้โหลูกชิ้นปลานี้อร่อยเด็ดจริงๆครับ หอม หอมปลาจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่คาวเลยหอมเลยนะครับ อร่อยเด็ดจริงๆครับ นี่ครับลูกชิ้นปลา สุดยอดมากๆอ่ะเดี๋ยวกินกับน้ำซุปดู อร่อยเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชมครับลูกชิ้นปลาเขาเนี่ย ของร้านเจ๊หมวยนะครับ สรุปว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาของเจ๊หมวยนี่อร่อยเด็ดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านใดอยากจะทานนะครับ พิกัดของร้านเจ๊หมวย จะอยู่ข้างๆโรงเรียนไกรภักดีนะครับคุณผู้ชมครับถ้า เราวิ่งเส้น226จะเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับเลยห้างโลตัสมานะครับเลยห้างโลตัสมาพอมาถึง โรงเรียนไกรภักดีนะครับร้านเจ๊หมวยลูกชิ้นปลาจะอยู่ติดกับโรงเรียนไกรภักดีเลยนะครับถนน226ขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับมาจากทางอำเภอกันทรารมนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ